การแข่งขันตอบปัญหานะคะ ภาษาไทยขั้นเทพ ด่านที่หนึ่ง คล้ายๆเขียนตามคำบอกค่ะ ครูจะมีชุดคำให้นะคะ ทีมละหนึ่งชุด แนนกับแพรจากหกทับหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีมที่สองเป็นปูนกับต้นสนจากหกทับสองนะคะ แล้วก็ ทีมที่สามก็เป็นฟาริดาและเทนจากหกทับสามนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นศักดิ์ศรีของห้องป หก ทั้งหมดเลยนะเนี่ย คำเนี่ยจะชูขึ้นสองคำพร้อมกันคำที่ครูคนไหนเขียนถูก ก็ให้พูดชื่อครูคนนั้นออกมา เริ่มค่ะคำที่หนึ่ง ครูปุ๊กค่ะ ถูกค่ะ เพียบพร้อมนะคะ
ครูปูค่ะ
ผิดค่ะ
คุณนัทค่ะ
คุณนัทถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
คุณนัทถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ถูกค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ผิดค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ผิดค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ ใช้เวลาไป สี่สิบสอง วินาที ผิดไปสามคำ เจ็ดคะแนนค่ะ สองคนนี้พร้อม เริ่มค่ะ ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ถูกค่ะ ครูปุ๊กถูกค่ะ ใช้เวลาไป สี่สิบเอ็ด วินาทีเฉียดฉิวกัน แต่ได้แปดคะแนน เฉียดฉิวก็ไปหนึ่งวินาที หกทับสามจ้าหนู โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ถูกค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
ถูกค่ะ นึกว่าจะโดนเครื่องเทศนาแล้ว
ครูปุ๊กค่ะ
ผิดค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ
คุณนัทค่ะ
คุณนัทถูกค่ะ
ครูปุ๊กค่ะ
ถูกค่ะ ทั้งหมด แปดคะแนน สามสิบห้า วินาที โอ้โห เวลามีผลนะคะ ถ้าคะแนนเท่ากันเวลาดีกว่า ถือว่าชนะนะ ด่านนี้นะคะ เป็นการเล่นกับความหมายของคำ ถ้าใครรู้ความหมายของคำมากกว่ากัน คนนั้นก็จะทายถูกนะคะ สิบคำในแต่ละชุดจะมีคำขึ้นต้นเหมือนกันหมด ครูอ้อจะพูดความหมายของ คำคำนั้นออกมา แล้วให้ทายว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะ ผู้หญิง เพศหญิง
สตรี
สตรีถูกต้องค่ะ การระลึกได้ การตื่น ความรู้สึกตัว ความรู้สึกผิดชอบ มีอะไร
สติ
เออ ผ้าแถบผ้าห่มของผู้หญิง
สบาย
รวมความ ลงความ หรือย่อ การรวมความ
สรุป
สิ้นสติ หมดความรู้สึก ต้นไม้ชนิดหนึ่งรสชาติเหมือนระกำอมเปรี้ยวอมหวาน หรือการปล่อยทิ้ง สละค่ะการแกะหรือเจาะให้เป็นลวดลาย โลกที่เต็มไปด้วยความสุขที่อยู่ของเทวดาชั้นต่างๆเชื้อสายวงตระกูลเผ่าพันธุ์เชื้อชาติหมดเวลา คำนี้ว่าอะไรคะ วงเชื้อสายสกุล แปดคะแนนใช้เวลาหนึ่งนาทีนะคะอ้าวต่อไปชุดที่สองปูนกับต้นสนพร้อมนะ รูปร่างของวรรณยุกต์จัตวาหรือเครื่องหมายผิด เรียกว่า ข้าม เครื่องหมายที่มีสีแดงเป็นสภาชนิดหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้คน กาชาดอ่ะกานะครับต้นไม้เล็กที่เกาะต้นไม้ใหญ่เพื่อกินอาหารกาฝาก ต้นไม้ที่ใช้คั่วชงดื่ม ภาพตลกล้อเลียนเรื่องขบขัน เครื่องหมายที่กำกับว่าจะไม่ออกเสียง ความกรุณา ความบอกเหมาะสมไม่เหมาะสมกับเวลาหรือสถานที่ การละเล่นที่มีคนเฝ้าระวังของไม่ให้คนอื่นแย่งไป สีน้ำตาลเหลืองหรือสีของชุดข้าราชการหรือเป็นชื่อของนางในอ่าการละเล่นที่มีคนเฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นแย่งของไป หมดเวลาแปดคำนะคะ อ่าห้องสาม เริ่มคำที่หนึ่งการคิดเลขคิดหาผลลัพธ์โดยใช้วิธีเลข ทำเสียงขู่เสียงออกมาจากลำคอเพื่อให้น่ากลัว อ่าคำรามค่ะการทำความเคารพโดยการก้มศีรษะให้ ความเด็ดขาดไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเป็นการยื่น ยื่น <laughs> คำในแม่กอกาใช้สระเสียงสั้นหรือคำในแม่กกกดกบ ข้อเขียนตอนต้นเรื่องเพื่อบอกจุดมุ่งหมาย การคิดถึงนึกถึง การพูดกลับจากคำเดิมเป็นอีกคำหนึ่งเช่นคำการพูดว่าไหจัวหัวใจอย่างนี้เรียกว่า คำผวน คำที่เรียกชื่อสัตว์คนสัตว์สิ่งของ คำนามต้นไม้ที่ใช้ดอกทำยาชง หมด เจ็ดคำเพราะว่าคำสุดท้ายยังไม่ได้ใบนะคะ อันแรกคิดเลขหาผลลัพธ์โดยใช้วิธีเลขคือ คำนวณ คำในแม่กอกาสระเสียงสั้นหรือแม่กกกดกบคำตาย <laughs> ดอกไม้ที่ใช้ดอกทำยาหรือชงดื่มดอกสีเหลืองๆคำฝอยอ่าได้เจ็ดคะแนนใช้เวลา หนึ่งนาทีเต็มนะคะอ่ะข้อนี้นะคะข้างหลังมันเป็นภาพ เห็นแล้วมันบอกถึงสำนวนสุภาษิตอะไรให้บอกออกมาเออทีมที่หนึ่งถ้าทายได้จบเลยได้ห้าคะแนนแต่ถ้าเขาทายไม่ได้สองทีมนี้ต้อง อ่ามีสิทธิ์ใครยกมือก่อนจะได้ถ้าทายถูกแต่ได้แค่สามคะแนนเพราะว่าเหมือนกับเราได้มีโอกาสดูนานกว่าโอเคนะคะหนึ่งสองสาม โอ้โหหนึ่งนาทีผ่านไปได้มาแล้วช่างนั้นทั้งห้าห้าคะแนนเต็มค่ะโอเค ต่อไป เป็นตาของหกทับสองนะคะหนึ่งสองสาม คลุมถุงชนถูกค่ะ เฮ้ยไวมาก ห้าคะแนนเต็มหกทับหนึ่งหนึ่งสองสาม เอาแล้ว ห้าวินาทีหมดเวลาหกทับสองกับหกทับสามหนึ่งสองสาม อ่าหกทับสอง ให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งค่ะห้าวินาที คือกบเนี่ยมันถามแล้วที่เหลือมันตอบ หมดเวลาแล้ว หนึ่งสองสาม ฟาริดามันเร็วมากจริงๆสมกับที่พ่อได้ให้กำลังใจอยู่ข้างหน้าฟาริดาเลือกเลยค่ะหนึ่งห้าสี่หรือห้าสี่ ห้าวินาทีหมดเวลาความลงต่อไปเหลืออีกสองห้องสามคะแนนนะคะคว่ำบาตร ใช่ค่ะถ้วยตาไก่มันหงายอยู่แก้วอะไรมันก็หงายอยู่บาตรมันคว่ำอยู่คว่ำบาตรถูกต้อง สามคะแนน เอาละเหลือภาพสุดท้าย หนึ่งสองสามแปล ห้าวินาทีเริ่ม ผู้ชมอยากเห็นหมดเวลา คว่ำลงอะไรอ่ะ นับหนึ่งสองสามฟาริดา ห้าวินาทีเริ่มค่ะ หมดเวลา ไม่ได้สองรูปนี้ขอภาพที่หนึ่งก่อนค่ะเมื่อกี้ไอ้กบที่มันมีปัญหาเนี่ยนะคะ กบถามว่าสิบบวกห้าได้เท่าไหร่ไก่ก็บอกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่เราแค่ตอบไม่ได้แต่ แต่อะไรคะ นกมันรู้ค่ะมันตอบสิบห้า เด็กบอกอะไรเนี่ยแท้จริง ก็จระเข้กับไก่มันไม่รู้ไง มันเลยตอบไม่ได้นกมันรู้บอกสิบห้า นกรู้หมายถึงว่าคนที่รู้ตัวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะแก้ไขหลบหลีกสถานการณ์ไปได้ ตอนนี้คะแนนมันเสมอกันอยู่ ระหว่างทีมที่ หกทับสองกับหกทับสาม อ่ะหนึ่งสองสาม ฟาริดาก็ยกมาด้วยหน้าแห้งๆอ่ะครูนัทเปิดให้ดูอีกห้าวินาที หมดเวลา อันนี้ตอบว่าในวินาทีที่หกแต่เนื่องจากว่าหกทับสองถามเขาว่าได้ไหมเขาบอกไม่ได้ ใช่ค่ะเสือมันซ่อนเล็บค่ะอย่างอื่นโชว์เล็บอยู่ค่ะ สำหรับทีมที่ได้ที่หนึ่งนะคะก็ได้แก่ ทีมของป หกทับสามนะคะเทนกับฟาริดาค่ะ
สำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่ได้ชมการแข่งขันภาษาไทยในวันสุนทรภู่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะเห็นว่าเรามีเด็กหน้าเดิมนะคะ ที่โตขึ้นทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิแล้วก็ยินดีกับเขาทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าทุกๆคนตั้งใจตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะ พบกันใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ